สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะเราก็จะไม่ถ่ายหน้าแต่เห็นมือ โอเคค่ะวันนี้ค่ะเราจะมารับนะ five tag กับไม่ใช่ five squishy tag นะคะจากสารค่ะค่ะคือลิสาในกอที่นั่นเอง ก็จะมารับคำท้ากันนะคะ ก็คือห้า squishy tag นะคะ แต่ไม่มีแท็ก โอเคค่ะ ไปดูกันเลย อ่ะ ข้อแรกนะคะ ข้อแรกนะ เลือก squishy มาแป๊บนึง เลือก squishy มาหนึ่งชิ้นนะคะ ก็จะให้เป็น bun แท้ bun แท้นะคะ แท้หรือไม่แท้ไม่รู้แต่มันมีแบบอะไรอ่ะ มีสายมาให้อ่ะ สายภาษาญี่ปุ่น นี่นะ slow มาก เดี๋ยวเราจะมารีวิว New Squishy กันทีหลังเนาะ นี่ หน้ายิ้มแย้มแจ่มใส หน้าลอกตรงนี้เขียนว่า Minecraft โฟร์ ไม่ต้องสนใจนะคะ เพื่อนขายแค่สิบบาท Oh my gosh เพื่อนผู้ชายมาขายนะ โอเคค่ะ อันที่สองนะคะก็จะเป็น bun ที่ไนท์ให้นะคะ ไซส์ medium นะคะ เป็นหน้ายิ้ม happy เหมือนกัน ไม่ slow ไม่ค่อยอะค่ะ แต่ก็ slow นะ เป็นอย่างนี้ เป็นไซส์ medium นะ ข้อที่สาม เอ้ย อันที่สามอันสุดท้ายนะคะ ก็จะให้เป็น ครัวซองนะคะ เหมือนว่ามันจะเป็นของแท้ โฟกัสบอกว่ามันเป็นของ Bread Do Bread Bread Door ไม่ใช่ ของ Bread Do Bread Do นะคะ นี่ลายเส้นหาย แล้วก็ตำหนิดู ดูตำหนิจี้อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาของข้างมาช่วย ปวดแขน นะคะ ข้อที่สอง ข้อที่สองนะคะ ก็คือ squishy ที่ slow ที่สุดนะคะ อะไรอ่ะ แป๊บหนึ่งนะ ขอหยุดคลิปแป๊บหนึ่งนะ โอ้ย โอ้ย มันหวัดขอโทษนะคะ squishy ที่ slow ที่สุดนะคะ ก็คือ bun แท้ โอ้ slow มาก ค่ะ slow มากค่ะ ข้อที่สาม squishy ที่แข็งที่สุดใน ในนี้ ใน squishy ของนินนะคะ ให้เป็นปังแผ่นแพนด้าเนาะ คือแข็งมาก ไม่ slow แข็ง นี่นะ ถูกตัดด้วย โอเคค่ะ ข้อที่ อะไร ข้อที่อะไร ข้อที่สี่นั่นแหละ ไม่ต้องเล่นละ ข้อที่สี่นะคะ squishy ที่ รักมากที่สุดมากๆมินให้เป็น โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวนะนี่ เป็น เอ่อ อะไรดี เขาจะพูดว่าอะไรเดีย เอ่อ bun size medium นะคะ หน้ายิ้มเนาะ ชอบเพราะว่ามันแบบเนี้ย ชอบอะค่ะ โอเคค่ะ นี่ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ห้า ถามว่า squishy มีทั้งหมดกี่ชิ้นนะคะ อันแรกนะคะ อ่า มาดูกัน มาดูกัน มานับกัน อันแรกนะคะ เป็นปังแผ่นโรบิโทสนะคะ ก็ ไนท์ตัดแบ่งกันก็ได้ประมาณนี้ ปังแผ่นโรบิโทส ก็มีไอ้นี่ นี่ ตำหนิ แต่ว่า slow อันที่สองนะคะ ก็จะเป็น bun size medium นะ หน้ายิ้มเมื่อกี้เลย นี่ มาดูอันต่อไป bun แท้ slow หน้ายิ้ม หน้าลอก สามชิ้นแล้วนะ ชิ้นที่สี่ปังแผ่นแพนด้า ชิ้นที่ห้าครัวซอง bread dough ตำหนิ <laughs> โอ้ ชิ้นที่ห้าอืมชิ้นที่หกปังแผ่นสีขอบชมพู เดี๋ยวเดี๋ยวขอบชมพู แป๊บนึงนะ ชิ้นที่เจ็ด โดนัทคิตตี้อันเล็กสีเขียวไม่ใช่ของแท้นะคะ เหนียวเงาเงาเงามีท็อปปิ้งด้วย แล้วก็ ต่อไปนะคะเป็น มัชเมลโล่อันที่เท่าไหร่นะ เดี๋ยวเจ็ด อันนี้อันที่แปด หรือมันโถนะ เขาเรียกว่ามันโถสิ มันโถสีชมพูเข้มนะ อันต่อไปก็จะเป็น bun สีชมพู ซอสล่าสี อันเนี้ย สีฟ้า สีน้ำเงิน ในกล้องสีน้ำเงินข้างนอกสีออกเขียวๆอ้าว ต่อไป โอ้ยลืมนับแล้วเนี่ย เออ นั่น เดี๋ยวค่อยนับเนาะ เป็นปังแผ่นหมีภูเนเน่จังให้มานะ ไม่ทันได้นับเลยเนี่ย อันสุดท้ายท้ายสุด อะไรอะโดนัทคิตตี้ สีเหลือง ท็อปปิ้ง ไม่ slow ทั้งหมดนะคะ มีทั้งหมด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมของมอกกี้แป๊บนึงนะ เดี๋ยวของมอกกี้แป๊บ จ้าเอมาแล้วนี่ก็เป็นช็อกโกแลตคาเฟ่นะคะ แต่มันไม่ใช่ของแท้แล้วก็ slow ไม่ได้เล่นมาหลายวันละ อะไรเนี่ย นี่นะ ค่ะก็หมดไปแล้วนะคะกับ Squishy Squishy นะคะทั้งเอ่อสิบสองชิ้นของนิน แล้วก็คำท้านะคะจากจาก Lisa Squishy underscore Squishy นะคะ ก็เขายังไม่ได้ลงคลิปเห็นหน้านินหรือเปล่า โอเคไหม นินไม่รู้นะ ขอโทษ ก็นินถ่ายแบบกลับอย่างเงี้ยนะ ก็ต้องขอโทษถ้า แบบยังไงดีไม่รู้เรื่องก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ก็ ก็จะหมั่นลงคลิปนะ ก็ขอโทษนะคะ ถ้ามีเสียงรบกวน แล้วก็มีอะไรอย่างเงี้ย ขอโทษด้วยเนาะ โอเคค่ะ งั้นก็จะไปแล้วนะคะ ก็อย่าลืมติดตามด้วยว่า ตอนต่อไปจะมีอะไรนะ งั้นนินไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย อย่าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ติชมใต้คลิปนะจ๊ะ หรือว่าอยากให้ทำอะไรก็ใต้คลิปได้เลย ไปแหละ บ๊ายบาย